สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการส่งไลน์แจ้งเตือนนะครับ กรณีที่มีการแก้ไขข้อมูลใน Google Sheet นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรก็ตามใน Google Sheet เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะให้มีการแจ้งเตือนไลน์แล้วก็มีการแจ้งว่ามีข้อมูลอะไรนะครับ จากเดิมเป็นข้อมูลอะไร แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลใหม่เป็นข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากนะครับ ทีนี้มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะเปิด Google Sheet ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะสมมุติข้อมูลนะครับขึ้นมานะครับ สมมติว่านะครับในช่อง เอ หนึ่ง นะครับเป็น ข้อมูล ลำดับที่นะครับเป็นลำดับที่นะครับ ช่องที่สองนะครับเป็นข้อมูลชื่อสกุลนะฮะ ชื่อสกุลนะครับ ข้อมูลช่องที่สามสมมติว่าเป็นเงินเดือนนะครับก็แล้วกันนะครับเป็นเงินเดือนนะครับ แล้วก็ช่องที่สี่นะครับผมจะให้เป็นช่อง การแก้ไขนะครับ การแก้ไขข้อมูลนะฮะ ให้มีการระบุว่ามีการแก้ไขข้อมูล หรือว่ามีการอัปเดตข้อมูลอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็นะครับปรับ คอลัมน์นิดนึงนะครับ ให้มันดูเหมาะสมนะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ตัวอย่างข้อมูลลงไปลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามโอเคนะครับ ชื่อสกุลนะครับก็มีสมชายนะครับเรียนดีนะฮะ สมชายเรียน ดีนะครับ สม สมศักดิ์นะครับ สมศักดิ์นะเรียนเก่งนะครับ เรียนเก่งนะครับ แล้วก็สมพงษ์นะครับ สมพงษ์คนขยันนะครับ สมพงษ์คนขยันโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเงินเดือนนะครับอ่าใส่ไปง่ายๆก่อนนะครับ หนึ่งพัน นะฮะ สองพัน นะครับ สามพัน โอเคนะครับส่วนเรามีข้อมูลลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ไปที่นะครับเมนูเครื่องมือนะครับ แล้วก็โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ เพื่อเราจะมาเขียนสคริปต์ในเรื่องนี้กันนะครับ อ่าเปิดสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะขยายนะครับ ตัวหนังสือนะครับ หรือว่าโค้ดนะครับให้ใหญ่ๆนิดนึงนะครับ โดยการซูมเข้ามานะครับ ซูมซูมโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันนะครับ เป็น on edit นะครับ จะเป็นเรื่องของการแก้ไขข้อมูลนะครับ เป็นฟังก์ชันมาตรฐานนะครับ ของแอปสคริปต์เขานะครับ จะต้องพิมพ์ตามนี้นะครับ ก็คือ on edit นะครับ on edit อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในวงเล็บ e นะฮะตัว e นะครับ on edit วงเล็บ e แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับอ่าเราก็จะมาสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ ว่านะฮะ Range นะครับ ผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า range ขึ้นมา R A N G E นะครับ มีค่าเท่ากับ e นะครับ dot range นะครับ R A N G E แล้วก็แค่นี้นะครับ semicolon ก็ได้นะครับ จบบรรทัดนะฮะ จากนั้นนะครับ สร้างตัวแปร row ขึ้นมานะครับ row นะครับ มีค่าเท่ากับ e เหมือนกันนะครับ e อ่าไม่ใช่ตัวทีนะครับ เรากำหนด range ไปแล้ว เราก็ว่า row มีค่าเท่ากับ range นะฮะ range อ่า dot get row อ่า dot get row นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะฮะ จากนั้นบรรทัดที่ตัวแปรตัวที่สามนะครับ ว่านะครับคอลัมน์นะครับคอลัมน์ U M N นะครับ มีค่าเท่ากับ range เหมือนกันนะครับ range dot get column นะครับ เราจะให้มันดึงแถวดึงคอลัมน์มา ใส่ไว้ในตัวแปร row นะครับ ใส่ไว้ในตัวแปรคอลัมน์อย่างนี้นะครับคอลัมน์ L U M N นะฮะ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรตัวที่สามนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่าใด ๆนะครับ ผมจะอ้างถึงนะครับ ตัวที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคอลัมน์อะไรนะครับ เช่น มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคอลัมน์เงินเดือน มีการเปลี่ยนแปลงคอลัมน์ชื่อชื่อสกุลอะไรเงี้ยนะครับอ่าเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ว่านะครับผมจะตั้งเป็น header ก็แล้วกันนะฮะเป็น header นะครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับนะครับ spreadsheet app นะฮะ dot get นะฮะ active sheet นะฮะอ่า dot get active sheet นะครับ อ้างถึงชีตนี้แหละนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ dot get range นะครับ dot get r นะครับ get range นะครับ วงเล็บเปิดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวแรกที่เราต้องระบุก็คือแถวนะครับ ผมใส่เลขหนึ่งไปเลยนะครับ เพราะว่านะครับเราต้องการนะครับระบุแน่นอนเลยก็คือแถวที่หนึ่งนะครับ ที่จะดึงคอลัมน์เงินเดือนหรือชื่อสกุลอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยคอมมานะฮะแล้วก็นะครับคอลัมน์นะครับอ่าคอลัมน์ตัวนี้นะครับ Copy ไปเลยก็ได้ Ctrl C Ctrl V นะครับคอลัมน์ไหนก็อยู่ที่ว่ามัน active ที่คอลัมน์ไหนนะครับ เราก็จะยึดเอาชื่อคอลัมน์นั้นเอามาแสดงผลนั่นเองนะครับ จากนั้นก็วิธีการดึงค่ามาก็คือ get value นั่นเองนะครับ get v นะ get value ค่าเดียวไม่ต้องเป็น es นะครับแล้วก็วงเล็บเปิดปิด อันนี้ก็คือนะครับ header นะครับ จะเป็นการดึงค่านะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ มันก็จะไปดึงเงินเดือนมา ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่ชื่อนะครับ มันก็จะไปดึงชื่อสกุลมาโชว์อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ในส่วนของ header โอเคนะครับ จากนั้นนะฮะผมจะระบุตัว ข้อมูล ว่ามันนะครับ ข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะครับคือค่าอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดึงมันออกมานะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น แถวที่มีการเปลี่ยนนะครับ ก็คือ row edit นะฮะผมจะตั้งชื่อคำว่า row edit นะฮะ อันนี้เป็นแนวคิดนะครับในการเขียนคำสั่งนะครับ จากนั้นตรงนี้ copy มาเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ จากนั้นนะครับ row ตรงนี้นะครับให้เอา row ตัวนี้มาใส่แทนนะครับ row นะครับ Ctrl C มาใส่แทนเลขหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนที่เราไปเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำที่แถวไหนนะครับ ถ้าเรามาแก้แถวนี้นะครับ มันก็จะได้ row ตรงนี้มาเองนะครับ มันจะได้ row นี้มาเอง ถ้าเราแก้ตรงนี้นะครับ มันก็จะจับ row ใน range นั้นมาเลยอย่างเงี้ยนะครับอ่าเราก็ไม่ต้องระบุเป็นตัวเลขนะครับ ส่วนคอลัมน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราแก้คอลัมน์ไหนนะครับ มันก็จะไปจับคอลัมน์ที่นะครับ มันไปดึงมาแล้วนะครับ จาก e ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้นะครับสองค่ามาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ อยาก ระบุด้วยนะครับ มีการ แก้ไขวันไหน วันไหนเวลาไหนอะไรเงี้ยนะครับ เราก็กำหนดตัวแปรวันที่ขึ้นมาก็ได้นะครับว่า date นะครับ มีค่าเท่ากับนะฮะ utility นะครับ utility นะฮะ dot format นะฮะ dot format date นะรูปแบบวันที่นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ อันแรกก็คือ new date นะครับ new d ใหญ่นะครับ date วงเล็บเปิดปิดอย่างเงี้ยนะครับ new date นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ระบุ เป็น time zone นะครับ single quote เข้าไปแล้วก็ จี เอ็ม ที นะครับ บวก เจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ จี เอ็ม ที บวก เจ็ดนะฮะ time zone แล้วก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ รูปแบบวันที่นะครับ ก็เป็น d เล็ก สอง ตัว dd นะครับ slash m ใหญ่ mm นะครับ slash y นะครับ เล็ก สี่ ตัว สาม สี่ อย่างเงี้ยนะครับ gg dd slash mm slash yy โอเคนะครับ อันนี้เป็นการระบุรูปแบบหรือว่า format นะครับของวันที่นะครับ ว่าวันไหนที่เราทำการแก้ไขนะครับโอเคนะครับ จากนั้นนะฮะ คำสั่งต่อไปแล้วก็มาเช็คค่านะครับว่าค่าไหนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ if ขึ้นมานะครับ if วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปีกกาปิดนะครับคำสั่งที่จะใส่ใน if มีอะไรนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่จะตรวจสอบก็อยู่ภายในวงเล็บ if นะฮะ เราก็จะมาตรวจสอบว่านะครับ e dot o นะฮะ value นะครับ e old value นะครับ ค่านี้หมายถึงค่าเดิมนะครับ ค่าเดิมที่ก่อนที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็นะครับ ผมจะพิมพ์เป็นเครื่องหมาย asterisk ก็คือเครื่องหมายตกใจแล้วก็เท่ากับ อันนี้แปลว่าไม่เท่ากับนะไม่เท่ากับ แล้วก็ e dot นะครับ new นะ value นะฮะ lue นะครับ ถ้าค่านะครับเดิมที่อยู่ในเซลล์นั้นนะครับ ไม่เท่ากับค่าใหม่นะครับ ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงค่าไปจากเดิมนั่นแหละนะครับ ความหมายตรงนี้นะฮะเราก็นะครับจะให้นะครับบันทึกค่าลงไปช่องนี้นะครับ เช่นนะครับสมมติว่าเดิมนะครับ พัน แล้วแก้เป็น สองพัน อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เราจะให้บันทึกข้อมูลลงไปว่ามีการแก้ไขข้อมูลจาก old value ก็คือ พัน อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่าใหม่นะครับคือ new value นะครับคือค่าอะไรนะครับ เราจะแจ้งลงไปในช่องนี้นะครับทำไงนะครับอ่ะเราก็มานะครับกำหนดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ copy ไปเลยนะครับอ่าจะได้เร็วนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ spreadsheet app get active sheet get range นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ให้เอาเป็น row นะครับ row นะครับ ก็คือเราไปแก้แถวไหนนะครับ ก็ให้แถวนั้นแหละนะครับ มันพิมพ์ลงไปแถวนั้นนะครับ ส่วนคอลัมน์นะครับ อันนี้เราระบุนะครับ fix ได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่านี่คือคอลัมน์ที่สี่นะครับที่เราต้องการให้บันทึกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ระบุไปเลยว่าเลขสี่อ่าแล้วก็นะครับตรงนี้ให้เป็น set value ไม่ใช่ get นะครับ set ก็คือให้บันทึกค่าลงไปหรือว่าเขียนค่าลงไปนะครับอ่า set value อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ value ที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ก็ใส่ภายในวงเล็บนี้แหละนะครับ ก็มีอะไรบ้างที่เราอยากใส่ลงไปนะครับ อย่างเช่นนะครับบอกว่าวันที่นะครับอ่ะถ้าเป็นข้อความก็ใส่เครื่องหมาย single quote ก่อนเนาะอ่า single quote ก่อน แล้วก็พิมพ์คำว่าวันที่อย่างเงี้ยนะครับขอวรรคนิดนึงนะครับ จากนั้นบวกด้วยตัวแปรนะครับ ก็คือตัวแปร date เนี่ยนะครับ วันที่เนี้ยก็มาเลยนะครับวันที่นี้นะครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับข้อความนะครับ ก็ใส่ข้อความลงไปนะครับ single quote นะครับ ข้อความขอวรรคนิดนึงนะครับ บอกว่าวันที่นี้นะครับได้แก้ไขนะครับแก้ไขแก้ไขนะครับ แก้ไขแก้ไขอะไรนะครับ แก้ไขอะไรก็คือบวกนะครับ ถ้าเราแก้ไขชื่อสกุลนะครับ เราก็เอาตัวนี้มานะครับ ถ้าเราแก้ไขเงินเดือนนะครับ เราก็เอาข้อมูลตัวนี้มา ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือ header นะครับ เราก็บอกบวกด้วย header นะครับ บอกว่ามีการแก้ไขเงินเดือนอย่างเงี้ยนะครับ บวกด้วยนะครับ แก้ไขเงินเดือนนะครับ แล้วก็บวกด้วย single quote ข้อความข้อความนะครับ ขอบักนิดนึงนะครับ บอกว่าแก้ไขเงินเดือนจากนะครับ ขอบักนะครับ จากเดิมเท่าไหร่นะครับจากค่าเดิม ค่าเดิมก็คือบวกตัวแปรที่ชื่อว่า e old value เห็นไหมครับ e old value นะครับ แล้วก็ control C มาเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แก้ไขจาก e old value นะครับ เสร็จแล้วนะครับ บวกนะครับ แล้วก็ใส่ single quote ลงไปนะครับ เข้าวรรคนิดนึงนะเป็นนะครับ แก้ไขจากค่านี้เป็นค่าอะไรนะครับ เราก็บอกว่าเป็นนะครับ แล้วก็เข้าวรรคนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ค่าที่นะครับแก้ไขก็คือค่าล่าสุดนะครับ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ก็คือค่าที่เอามาจากเนี่ย row edit นะครับ ที่เราไปดึงมานะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ ค่าใหม่นะครับก็คือ row edit นะครับ เพราะว่าค่านี้มันไปดึงค่ามาจาก row และ column นะครับ ไป get value มาแล้วนะครับ เราก็เอาค่านี้นะครับมาแสดงอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ จะมาทดสอบว่าเมื่อเราเขียนโค้ดแค่นี้นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ เดี๋ยวคลิกบันทึกโครงการก่อนนะครับ อันนี้เป็นแจ้งนะครับการแก้ไขนะครับ การแก้ไขโอเคนะครับ กดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วลองนะครับ กดบันทึกอ่ากดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ว่าเขียนโค้ดแค่นี้นะครับ มันจะทำงานไหมนะครับ มาที่ spreadsheet ของเรานะครับ ผมจะลองแก้ไขเงินเดือนนะครับสมชายเรียนเรียนเงินเดือน หนึ่งพัน ผมจะแก้เป็น สองพัน นะครับเดิมนี้ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ มันจะโล่งๆนะครับ ผมก็แก้ไขไปเลยนะครับ สองพัน กด enter ครับ พอกด enter เสร็จนะครับ มาไหมนะครับอ่ายังไม่ทำงานนะครับ on edit ยังไม่ทำงานนะฮะเพราะเหตุใดนะครับ มาดูซิอ่าเดี๋ยวจะลองนะครับเรียกใช้ฟังก์ชันดูซิอ๋อโอเคนะครับ เราลืมนะครับอ่าต้องได้รับสิทธิ์นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรามารันฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบสิทธิ์กันก่อนนะครับ แล้วก็นะครับมาที่นะครับอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ขั้นสูงนะครับ ไปที่การแจ้งการแก้ไขไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดปุ่มอนุญาตนะครับ โอเคนะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับ พอเรารันเนี้ยเพื่อต้องการให้มันนะครับ อนุญาตในการเข้าถึงในการแก้ไขเฉยๆ ตัวนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ถึงมันจะฟ้องว่านะครับ ใช้ error นะครับ cannot read property range นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เราไม่ซีเรียสนะครับว่าทำไมมันขึ้นแบบนี้นะครับ เราแค่ต้องการจะรันเพื่ออนุญาตในการเข้าถึงด้วยอีเมลก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเรามา test กันครับ นะมาแล้วนะครับเนี่ย <laughs> มาแล้วนะครับวันที่นะครับนี้นะฮะแก้ไขเงินเดือนจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกครับ สมมุติว่านะครับจะแก้ไขจาก สองพัน เป็น สามพัน เลยนะครับ สามพัน กด enter ปั๊บเห็นไหมครับ วันที่นี้แก้ไขเงินเดือนจาก สองพัน เป็น สามพัน เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาลองแก้ไขชื่อดูนะครับอ่าสมพงศ์นะครับผมแกล้งพิมพ์ผิดตั้งแต่แรกนะเพื่อจะให้มันโชว์ว่าการแก้ไขเป็นยังไงนะครับ สมพงศ์นะครับ ก็พิมพ์สมพงศ์นะครับใส่สอสลากรันไปนะครับ กด enter นะครับ อ่ามันก็จะบอกว่านะครับแก้ไขชื่อสกุลนะครับ จากสมพงษ์คนขยันเป็นสมพงษ์คนขยันเห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เราแก้คอลัมน์ไหนมันก็จะแสดงข้อมูลคอลัมน์นั้นนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับ ทีนี้นะครับเราจะให้มันแจ้งเตือนเข้าไลน์ด้วยอ่าเพื่อเราจะได้รับทราบข้อมูลนะครับ ว่ามีการแก้ไขแล้วนะครับ หรือว่ามีมีคนอัปเดตข้อมูลอะไรบ้างอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเขียนโค้ดเพิ่มเติมกันนะครับ หน้าที่สองนะครับผมก็จะเพิ่ม var เข้าไปนะครับ var token นะฮะ var token มีค่าเท่ากับ single quote นะฮะ จากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมครับไปออกโทเค็นมานะครับ แล้วก็ไป Copy นะครับโทเค็นของ ไลน์ นะครับใส่เข้าไปในตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ฟังก์ชันมาตรฐานเลยนะครับ Copy มาเลยนะครับ ฟังก์ชัน send line notify นะครับ แล้วก็นะครับ เอามาวางเลยนะครับ send line notify นะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็มาเพิ่มคำสั่งนะครับ ตรงนี้นะครับเพิ่มคำสั่งเข้ามานะครับเป็นนะฮะ var message นะครับเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า message นะครับ m e s s นะครับ เอ่อ copy ตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับเนี่ยเวลาจะ เวลาจะส่งถ้าไม่อยากพิมพ์เยอะนะครับอย่างเงี้ย Ctrl C มาเลยนะครับแล้วก็ Ctrl V นะครับ จากนั้นก็ copy message ตัวนี้เลยก็ได้นะฮะง่ายๆนะครับแบบนี้อ่า var message อย่างเงี้ยนะครับมีค่าเท่ากับนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับคำพูดก็ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ไหมนะครับถ้าขึ้นบรรทัดใหม่ก็ backslash n เนี่ยนะครับ อ่าตามด้วยข้อความนะครับ ข้อความเนี่ยเราเอาตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับเนี่ยเอาแจ้งตามนี้เลยนะครับ ว่ามีการแก้ไขข้อมูลอะไรยังไงนะครับ เราก็ copy นะครับตรงนี้มาเลยนะครับเนี่ยเนี่ย copy มาเลยนะครับเนี่ยมาจนถึงตัวนี้เลยนะฮะเนี่ยฟืบมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาวงเล็บมานะครับ แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็เอามาวางต่อเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ single quote ซ้อน single quote นะครับ มันต้องมีแค่ชุดเดียวนะครับ ที่มีข้อความนะฮะ ตัวนี้มันก็จะแจ้งเหมือนกันว่าวันที่นี้นะครับ มีการแก้ไขนะครับ คอลัมน์อะไรนะครับ คอลัมน์เงินเดือนหรือว่าคอลัมน์ชื่อนะครับ จากค่าเดิมเป็นอะไรแล้วเป็นค่าใหม่คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำไมมียึกยือ message ตรงนี้ทำไมมันเป็นยึกยือ บวก row edit อ๋อ ตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องมี single quote นะฮะตัวเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแปรโทษทีนะครับ โอเคนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ กด save ครับอ่ากด save เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับทำโค้ด message แจ้งแล้วนะครับ เราจะให้นะครับมันทำงานหรือว่ามันแจ้งเตือนไลน์มันจะต้องมีการตั้ง trigger นะครับ จะต้องมีการตั้ง trigger นะครับ เพราะว่าในส่วนของ edit เนี่ยนะครับ มันจะทำงานนะครับ ตามเซลล์หรือว่าคอลัมน์ที่เราแก้ไขนะครับ มันจะทำงานทันทีนะครับ แต่การแจ้งเตือนไลน์นะครับ ก็คือให้ส่ง message เนี่ยครับ send line notify เนี่ย มันจะต้องเป็นการตั้ง trigger เพื่อให้มันแจ้งไลน์นะครับ มันคนละส่วนกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะต้องมาที่ trigger นะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่ trigger แล้วก็มาเพิ่ม trigger ครับอ่ามาเพิ่ม trigger แล้วก็นะครับ on edit ถูกต้อง head ถูกต้องนะครับ จากแผ่นก็ถูกต้องนะครับ จากแผ่นตารางนี้แหละนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เลือกเป็นเมื่อแก้ไขอ่าเมื่อมีการแก้ไขข้อมูลนะครับ เราก็จะให้มันแจ้งเตือนนะครับ Line Notify ของเราเลยนะครับ กดปุ่มบันทึกครับอ่ากดปุ่มบันทึก แล้วก็นะครับ ยืนยันอีเมลของเราอีกครั้งหนึ่งครับ ขั้นสูงอ่าไปที่การแก้ไขไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็อนุญาตเหมือนเดิมครับรอสักครู่ เรียบร้อยนะครับอตอนนี้นะครับขึ้นบรรทัดนี้แล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้พร้อมที่จะแจ้งเตือน Line Notify ของเราแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่าเมื่อเรามีการแก้ไขนะครับ มันจะมีการแจ้งข้อมูลให้เราได้ทราบตรงนี้พร้อมทั้งนะครับ แจ้งเตือนนะครับไปที่ ไลน์ เราหรือไม่มาดูกันนะครับสมมติว่าผมจะเปลี่ยนเงินเดือนของสมศักดิ์ก็แล้วกันนะครับ ว่านะครับสมศักดิ์เนี่ยมีการแก้ไขเงินเดือนนะครับ จาก สองพัน เป็น ห้าพัน ไปเลย ห้าพัน นะครับ กด enter ครับ มาแล้วนะครับ ตรงนี้บอกว่านะครับวันนี้นะครับมีการแก้ไขเงินเดือนจาก สองพัน เป็น ห้าพัน โอเค มาดูไลน์ของเรานะครับ ปังเห็นไหมครับ บอทจ้านะครับบอทจ้าโชว์แล้วนะครับ วันที่เท่านี้นะครับ สิบเก้า ขณะที่กำลังอัดคลิป แก้ไขเงินเดือนจาก สองพัน เป็น ห้าพัน เห็นไหมครับอ่าถูกต้องนะครับอ่ะชื่อสมพงษ์ไม่ใช่สอสารากรันอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเป็นสบฤษีกรันนะอ่าตรวจเจอแล้วนะครับ แก้ไขให้ถูกต้องกด enter นะครับอ่าข้อมูลในนี้ก็จะบอกว่าแก้ไขเดิมจากสมพงษ์สอสลาเป็นสมพงษ์นะครับสบฤษีนะครับ พร้อมกับดูลายครับ มาแล้วนะครับ แก้ข้อมูลเดิมจากสมพงษ์คนขยันเป็นสมพงษ์สบฤษีคนขยันถูกต้องนะครับนะครับ อันนี้ก็คือนะครับวิธีการนะครับ แก้ไขหรือว่านะครับจัดการข้อมูลในชีตแล้วก็ให้นะครับมีการบันทึกไว้ด้วยนะครับว่ามีการแก้ไขข้อมูลอะไรวันไหนนะฮะแล้วก็ส่งแจ้งเตือนเข้า ไลน์ Notify แบบนี้ได้ด้วย โอเคนะครับโค้ดเดี๋ยวจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้ก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ